แล้วทุกวันนี้แต่ละท่านเนี่ยที่ทำข่าวของตัวเองเนี่ยใช้เงินใช้ทองยังไงฮะพี่ปัญญาใช้เงินใช้ทองยังไงฮะ
ส่วนหนึ่งก็เป็นเงินตัวเองส่วนหนึ่งก็เป็นเงินของเครือข่ายนะครับแล้วแต่หยิบส่วนไหนได้ก็เอาส่วนนั้น
ครับ ครับ
ครับ
อาจารย์ใช้เงินที่ไหนฮะ
ผมคิดว่ามันไม่ได้ใช้จ่ายอะไรมากนะ
ครับ
ในช่วงต้นเนี่ยทีวีไทยให้ยืมกล้องนะช่วงหลังเราก็ซื้อเดี๋ยวนี้กล้องมันก็ถูกนะฮะครับ
อืม ครับ
ก็ลงขันกันซื้อยืมเพื่อนมาบ้างอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
แล้วก็การเดินทางในพื้นที่เนี่ยมันก็บ้านเราอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ยังไงก็ต้องเดินทางไปมาหาสู่กันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อืม
ส่งข่าวมา ถ้าขับรถมาที่นี่ก็
ครับ
ไม่ไกลมากอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ส่งอินเทอร์เน็ตเราก็ไม่ยากลำบากเหมือนกับปัญญาเขานะเพราะว่า
อืม เน็ตไม่ล่มใช่ไหมฮะ
เน็ตเราไม่ล่มนะครับไม่มีปัญหานะครับผมเอามาส่งที่จุฬาก็ได้อะไรเงี้ยนะครับ
ใช้เน็ตคณะ
ครับต้องใช้ของฟรีด้วยนะครับ
โอเค ครับ
นะครับ
ครับทีนี้ไม่ได้เงินไม่ได้ทองเท่าที่ผมเข้าใจคือส่งข่าวมาที่สถานีเนี่ยออกอากาศเขาก็ไม่ได้จ่ายสตางค์ให้ถูกต้องไหมครับ
ไม่ค่อยเป็นปัญหา คือเราคิดอย่างนี้ครับเราคิดว่า3 นาทีเนี่ยถ้าเราไปเช่า
อืม
รายการออกเนี่ยซึ่งไม่รู้จะได้ออกไม่รู้จะจ่ายเงินเท่าไหร่นะคิดเป็นวินาทีนี้ก็คง
ครับ ครับ อืม
หลายหมื่นอะไรอาจจะเป็นแสนอะไรเงี้ยนะเราคิดว่ามันคุ้มนะฮะกับ
อืม ครับ
แรกถ้าไปเดินขบวนนะครับก็ไม่รู้จะเป็นข่าวหรือเปล่าอาจจะถูก
ครับ อืม
ตำรวจไล่ตีก่อนก็ได้อะไรเงี้ยนะครับ
ครับ ครับอืม
นั้นผมคิดว่าชาวบ้านก็คิดเป็นในแง่ของการคำนวณผลได้ผลเสียความคุ้มทุนที่จะ
ครับ ครับ อืม
ทำในช่องทางแบบนี้นะครับ
ครับ
นั้นผมไม่ค่อยเป็นห่วงในเรื่องของค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
อืมอืม
นะครับ
คือข่าวพลเมืองจะมีลักษณะพิเศษคือใจเนาะ
อืม
ใจจิตอาสา
อืม
มันคือมันจะไหลมารวมกันแล้วมันถ้าคนที่ไม่ใช่แบบนี้เขาก็จะไม่ได้อยู่เนี่ยค่ะมันก็หนีไปเองทีนี้เวลาที่เรามาทำงานในเครือข่ายของเราเองเนี่ยอย่างที่อาจารย์ประภาสบอกมันก็ไม่ได้ต้นทุนสูงเราก็ไปมาหาสู่กันแล้ว
หนีเราไปเอง ครับ อืม
อยู่แล้วเพราะฉะนั้นไอ้ความว่าเป็นพลเมืองอยู่ในพื้นที่นั้นก็คือทำงานในพื้นที่
ครับ
ถ้าเกิดเรามองว่าเอ้ยนักข่าวมืออาชีพแต่นักข่าวมืออาชีพอยู่ศูนย์กลางแล้วต้องเดินทางไป
อืมอืม
ต้องมีค่าใช้จ่ายแต่เราก็มีแต่เราก็พอเราไปอย่างที่บอกว่า
ครับ
ชาวบ้านอาจจะไม่ยอมรับอันนั้นไม่ใช่เลย
อืม
ชาวบ้านยอมรับเราก็กินข้าวด้วยกัน
โหรักกันมากเลย
รักกันมากแล้วก็ใกล้ชิดเพราะเราใช้ภาษา
อืม
เดียวกับชาวบ้านและนำเสนอด้วยภาษาชาวบ้าน
ครับ อืม
อันนี้ก็ถ้าเกิดไปดูเทปของนักข่าวพลเมืองเราจะเห็นว่า ไอ้ชัดเจนที่สุดก็คือการใช้ภาษาของตัวของเขาแล้วเขาก็จะพอมันออกอากาศแล้ว
ครับ
จากที่เราว่าเราไม่ทราบว่ามันออกอากาศเมื่อไหร่
อืมอืมอืม
ปรากฏว่าในเครือข่ายในจังหวัดของเราเกิดแรงกระเพื่อมบอกว่าอย่างน้อยเขาจะบอกว่าเฮ้ยวันนั้นได้ดูข่าวของตัวเองได้ออกด้วยนะอ๋อเสียงคนนั้นใช่ไหมอ๋ออย่างนั้นอย่างนี้ขอซีดีหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันได้เดี๋ยวตรงนี้มากมากมายแล้วทุกคนก็จะไม่พูดถึงเรื่องของเงินแค่
อืม เงินเงินทอง อาลีด้าไม่ได้เงินเนี่ยทำไปทำไมฮะเรียนก็ยังไม่จบเนี่ยรายได้ก็ไม่มี
ศุกร์ที่ 23 ตุลาคมนี้ทีวีไทยมอบความสุขด้วยรายการพิเศษ 8 นาฬิการวมเรื่องราวดีๆที่มีสาระต่อสาธารณชนในไทยมุงวันหยุด 9 นาฬิกาเสริมสร้างแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตในตามรอยเท้าพ่อ 9 นาฬิกา 30 นาทีร่วมค้นหาแง่คิดและปริศนาธรรมในธรรมะติดปีก 10 นาฬิกาเรียนรู้กันอยู่ร่วมกันด้วยรักและเข้าใจในครอบครัวเดียวกันวันหยุด 11 นาฬิกาอนุรักษ์คุณค่างานศิลป์ให้คงอยู่คู่แผ่นดินในดนตรีกวีศิลป์วันหยุด 13 นาฬิกาศึกษาเทคนิคการสร้างสรรค์งานศิลปะในสอนศิลป์วันหยุด 13 นาฬิกา 30 นาทีเรียนรู้วิธีหยุดทุกข์และสร้างสุขให้ครอบครัวในหนังชีวิต 14 นาฬิกาชมสารคดีพิเศษเพื่อคนไทยในตามรอยเสด็จประภาสตน และ 15 นาฬิกาเรียนรู้ประวัติศาสตร์สยามประเทศในสารคดีเลิกทาสเป็นไทย สร้างสรรค์คุณภาพชีวิตที่ดีทางทีวีไทย
อาลีด้าไม่ได้เงินเนี่ยทำไปทำไมฮะเรียนก็ยังไม่จบเนี่ยรายได้ก็ไม่มี
แต่เรารู้สึกเราได้ร่วมรับผิดชอบอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในสังคมค่ะ
ครับ
ที่จริงเราไม่อายนะที่จะต้องบอกคนอื่นว่า3จังหวัดเกิดเหตุการณ์มีคนตายทุกวันค่ะ
ครับ
แต่เรากลับอายมากกว่าที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วไม่มีใครคิดจะทำอะไรคือการที่เราไม่เอาตัวเงินมาเป็นตัวตั้งมันก็ดีอย่างนึงค่ะตรงที่ว่าการที่เราตกอยู่ในสถานการณ์นั้นๆนะคะสถานการณ์ที่แบบมีความขัดแย้งเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะการที่เราเลือกคนประเภทหนึ่งที่เราเรียกว่าจิตอาสาโดยการที่ไม่เอาตัวเงินมาเป็นตัวล่อให้เขามาอยู่ฝั่งเรา
อืม
มันก็ทำให้เรารู้สึก เข้มแข็งจาก รากหญ้าแล้วเราจะทำประเด็นใหญ่ได้
อืม ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับผมถามเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยเพราะวันนี้มีคุณสมเกียรติจันทรศรีมาจากทีวีไทยนั่งอยู่กับเราด้วยก็อยากจะไปที่คุณสมเกียรติให้ตอบข้อข้องใจหน่อยว่าตกลงต่อไปนะถ้าผมเป็นนักข่าวพลเมืองแล้วผมส่งเรื่องมาออกอากาศทีวีไทยเนี่ยผมมีโอกาสได้เงินได้ทองไหม
ความจริงอย่างที่ทุกท่านได้ตอบไปนะครับผมคิดว่าประเด็นเรื่องเงินเนี่ยโอเคถึงแม้จะมันก็คงไม่ใช่ประเด็นหลักของการทำงานนักข่าวพลเมืองแต่ว่าถามว่าทางเราคิดไหมเราก็คิดอยู่นะฮะเพียงแต่ว่า ในแง่ของการทำงานในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็คิดว่ามันก็จะมีเรื่องของความรู้นะฮะเรื่องของทีมที่ลงไปช่วยทำงานผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยโจทย์คงจะอยู่ที่ว่าทำไงให้สังคมโดยส่วนรวมเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคมโดยที่มีนักข่าวพลเมืองเป็นส่วนหนึ่งของการทำหน้าที่ตรงนั้นนะฮะทำยังไงให้องค์กรในส่วนท้องถิ่นนะฮะซึ่งมีก็ประมาณอาจจะมีมากกว่าทีวีไทยนะฮะ
ครับ
แล้วก็อาจจะเข้าถึงได้ง่ายกว่าเนี่ยได้ช่วย เข้ามาหนุนเสริมให้การทำงานของนักข่าวพลเมืองเนี่ยนะช่วยทำให้ เกิดการเชื่อมร้อยสังคมเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยนะทำไงให้มหาวิทยาลัยเข้ามาช่วยนักข่าวพลเมืองที่เป็นนักศึกษานะที่มีจิตอาสาทำไงให้ทางนักศึกษาเนี่ยเข้ามาช่วยกับอาจารย์นะฮะหรือว่ากรณีของชาวบ้านก็ตามเนี่ยผมคิดว่าหลายที่เนี่ยก็เป็นการลงแรงลงขันกันแล้วก็สิ่งที่มันได้เนี่ยผมว่าจุดหนึ่งที่ผมเห็นคือว่าได้มากกว่า เงินที่เป็นค่าตอบแทนนะฮะความจริงประเด็นเรื่องเงินเนี่ยถูกถามมากเลยในทุกพื้นที่ทุกเวทีที่ลงไปนะฮะแต่ผมคิดว่า แต่โดยคำถามเนี่ยผมก็จะว่าถามเนี่ยไม่ได้ถามว่าต้องการเงินแต่ความต้องการคำอธิบาย
อืม ครับ
ว่าทำไม แนวคิดหลักๆของการทำงานที่ไม่ได้ใช้เงินเป็นตัวตั้งเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อืมครับอาจารย์ประภาสเราจะมีสูตรที่จะทำให้นักข่าวพลเมืองยืนระยะอยู่ได้ยาวๆไหมครับเพราะว่าต้องออกสตุ้งสตางค์กันเองเนี่ยระยะยาวจะอยู่เป็นยังไงครับ
ผมคิดว่า ถ้ามันเป็นส่วนหนึ่งของผู้คนในพื้นที่นะซึ่งหลายๆท่านก็ได้พูดนะครับ
ครับ
ปัญหาในพื้นที่เนี่ยมันจะมีอยู่ตลอดเวลานะฮะแล้วมันจะมีในระยะยาวแน่ๆใช่ไหมเครือข่ายกระบวนการต่างๆที่เชื่อมโยงกันในพื้นที่เนี่ยผมคิดว่าจะต้องคิดในการเชื่อมโยงกันนะฮะเพื่อที่จะช่วยกันสนับสนุนนะฮะสร้างทีมข่าวร่วมกันต่างๆนะครับอย่างเช่นในส่วนของ
อืม
ที่ของโยงเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่จริงทางแม่น้ำนครชัยศรีก็มีปัญหาเยอะนะครับตอนนี้เราก็พยายามคุยกันว่าเราควรจะมา
ครับ
เชื่อมโยงกันเป็นทีมนักข่าวพลเมืองลุ่มน้ำ ท่าจีนหรือนครชัยศรีเนี่ยนะครับแล้วก็มาช่วยกันดูแลทำข่าวดูประเด็นอะไรต่างๆพวกนี้นะครับผมคิดว่ามันจะทำให้อยู่ตลอดไปนะฮะ
ครับ ที่ปัญญาอยู่ราศีสลาย16 ปีเนี่ยยังไม่จบเลยเป็นนักข่าวพลเมืองต้องเป็นอีกกี่ปีก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงให้มันได้ฮะยาวๆเนี่ย
ก็คือคิดว่าตอนนี้นะครับทางพี่น้องที่อยู่หมู่บ้านคนจนกำลังสร้างทีมนักข่าวพลเมืองนะครับก็ชาวบ้านทุกคนไม่เกี่ยวว่าเพศอะไรแล้วก็อายุเท่าไหร่ก็มาร่วมกันทำข่าวด้วยกันนะครับทุกข่าวที่ส่งอยู่เดี๋ยวนี้ก็ทุกคนจะมีส่วนร่วมกันก็คืออย่างน้อยมาประชุมประเด็นกันแล้วก็นั่งดูการตัดต่ออะไรด้วยกันเพื่อที่จะได้ปลูกฝังไปด้วยกันถึง
ครับ ครับ
อาจจะไม่เก่งหมดทุกคนก็คิดว่าน่าจะเป็นการ ต่อระยะยาวถึงอนาคตผมอาจจะไม่อยู่หรือบางคนอาจจะไม่อยู่อะไรเนี่ยก็คงจะมีคนอื่นที่จะต่อไปได้อะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ อาลีด้าเรียนหนังสือจบไปทำงานเลิกเลยไหมนักข่าวพลเมืองเนี่ย
มันอยู่ในกระแสเลือดแล้วมั้งคะ
ครับ
ก็ คงจะไม่อะค่ะประเด็นของสามจังหวัดมันด้วยความที่สามจังหวัดมันถูกนำเสนอถูกคนอื่นนำเสนอมาเยอะ เราเองคนในพื้นที่เนี่ยจะแก้ต่าง ภาพในที่มันเสียไปแล้วในของสามจังหวัดเนี่ยยังไงบ้างแล้วเชื่อว่าทุกคนรู้เหมือนกันหมดมีข้อมูลเหมือนกันหมดว่า สามจังหวัดเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แต่มันจะมีข้อมูลอยู่ชุดหนึ่งค่ะที่เฉพาะคนในพื้นที่เท่านั้นที่จะต้องเป็นคนเล่า คนข้างนอกไม่มีสิทธิ์มาเล่าแทนเรา
อืม
เราจะใช้โอกาสตรงนี้ค่ะที่เราเรียกว่าความจริงชุดที่คนในพื้นที่เก็บไว้แล้วเราก็จะ รักษาอุดมการณ์นี้ดีกว่าเรียกว่าอุดมการณ์ได้ไหมคะ
ได้
เดี๋ยวจะเทียบ
แสดงว่ามันหายากนะคิดนานเนี่ย
เดี๋ยวจะหาว่าหนูไปเป็นอะไรอีกไหม
นะฮะครับ
ไม่ใช่นะคะหนูไม่ใช่นะคะ
อืม ครับ
แก้ตัวก็คือจะรักษาอุดมการณ์ตรงนี้ไว้ให้ยาวๆดีกว่า
ครับ
จะทำยังไงให้คนในพื้นที่เชื่อมั่นว่า ประเด็นของตัวเองเนี่ยสามารถเล่าให้กับคนอีก70 กว่าล้านคนที่เลือกตัวเองว่าเป็นคนไทยเหมือนกันนะคะ
อืม
ฟังแล้วเข้าใจเรามากขึ้นความยากอะค่ะก็คือทำให้คนตัวเล็กเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองมีตัวตนในพื้นที่ให้ได้มากที่สุดแล้วความยั่งยืนมันจะเกิดเองเพราะว่าประเด็นมันมีอยู่ทุกวัน
อืม
ค่ะ
ครับ